แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ
พวกเราแซ่บพา
แซ่บพา
พาซ่
ซ่
ซ่า
า
า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย้
แจกชัวร์ทุกวันค่ะ วันนี้รอรับสายอย่างเดียวเลย ถ้ารับสายปุ๊บก็คือรับไปเลย เครื่องฟอกอากาศจากสมาร์ทโฮมนะคะ
ครับผม
อืม
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งชื่อมาอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code มาด้วยค่ะ
อืม
พูดถึงสมาร์ทโฟนเนี่ยเดี๋ยว
อา
ครับ
นี้คนเราแบบว่าใช้หลายเครื่องนะ ไม่ได้เลือกเครื่องเดียวเนี่ย
อา
จริง
บูชเธอกี่เครื่อง
สาม ครับ
สี่ ค่ะ ดิฉันเห็น
อ้าวอุ๊ย
เออทำไมเยอะอย่างนั้นน่ะ
มันสาย Social อะทุกคนอืม
อืมเนี่ยจะบอกว่าวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะ สมาร์ทโฟนที่แบบว่าจอใหญ่นะ แล้วแบบจอชัดมาก
อืม
ถ่ายรูปก็สวยด้วย
อา
ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรครับ
สองพัน นิดๆ
อุ๊ย แล้วกล้องดีขนาดนั้นเนี่ยนะ
อุ๊ย ราคาดีมาก
อืม เอาไปทำคอนเทนต์สบายเลยอ่ะ
เออ
อืม
ดีมากเลยค่ะ
แล้วช่วยกันแซ่บมีอะไรครับแพม
แน่นอนค่ะ วันนี้ช่วยกันแซบนะคะ เราเอาใจสายหวาน
อา
อืม
เป็นเค้กที่เขาบอกว่ากินแล้วนุ่มมาก
โอ๊ย
ไม่รู้ว่านุ่มขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราต้องชิม
ได้เลย
แล้ว
ครับ
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมหน่อยว่ามันนุ่มยังไ
อื
อ
ง มีหลาย
ม
า
รสด้วยนะ
อืม
ครับผม
อ่าแต่วันนี้ค่ะด้านหน้าเราเนี่ยคือเอาใจสายแซ่บ
อา
แซ่บไม่พอนะนัวด้วยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮ
ครับ
พี่ฝนน้ำลายสอยัง
อืม
มาก ๆ เลยจ้ะ ตั้งแต่เห็นหน้าตอนก่อนเข้ารายการเลย
ครับผม
แล้วบุชนี่ก็คือแบบว่า
ต้องเช็ดหนวดแล้วนะน้ำลายไหล
เออแล้ววันนี้นะคะเจ้าของเขาก็แซ่บไม่แพ้อาหารวันนี้เลยจะเป็นร้านไหนไปแซ่บกันเลยค่ะ
ครับ
ไทยแซ่บ เอาใจคนชอบส้มตำรสแซ่บๆ เครื่องแน่นๆ แนะนำเลยค่ะกับร้านแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ร้านอาหารอีสานที่รับประกันว่าแซ่บทุกครก เมนูของร้านมีครบเลยค่ะ ทั้งตำยำย่าง ของทอดก็มี ที่เด็ดอยู่ที่น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นและสูตรนัว สูตรเด็ดของร้าน ที่เข้ากับทุกเมนูได้อย่างลงตัว เมนูแนะนำยกให้กับตำเหลารวมเครื่องแน่นๆ จัดเต็มมาทั้งปูม้า กุ้งสด แซลมอน หอยแครงและหมูยอสูตรพิเศษ หรือจะเป็นตำป่าตำข้าวโพดหมูยอก็มี นอกจากส้มตำยังมีไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่บ้านย่างหอมๆ มีปีกไก่ทอดน้ำปลา หมูแดดเดียว ไส้อ่อนทอด ไปจนถึงต้มซุปเปอร์ ต้มยำกระดูกอ่อน และเมนูอื่นๆอีกเพียบ ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับเจ๊ต๊อกแต๊กเจ้าของร้านแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
แล่นๆค่ะแล่นๆค่ะ
นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้
โอ้โฮ
ใช
ไม่ไม่รู้ว่าจะนี่เป็นตัว่จริงหรือเปล่า
เออ
ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ครับ อ
ตัวจริงเสียง
นี่เจ๊
า
จริงค่ะ
ต๊อกแต๊กขาอยากรู้ว่าเอกลักษณ์ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กคืออะไร
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวค่ะพี่ฝน เพราะว่า
ค่ะ
เรามาจะเล่าว่าบ้านเกิดอยู่อุบลเนาะ พี่น้องค่ะ คนอุบลนะจ้านะคะ
อืม นี
อา
เราก็อยากถ่ายทอดอาหารอีสานบ้านเฮาอะค่ะ
่ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่เหมือนที่เล่า ๆ ไปแล้วนะคะ แบบไปดูดงดูดวงมา
อื
อา
ม
ก็เลยออกมาเป็นนี่แหละค่ะ และแซ่บนัวนี่แหละค่ะ
เลยต้องชื่อว่าแรดแซ่บนัว
แซ่บนัวที่
บันเทิงศิลป์ด้วย
ใช่เดิมเราอยู่คลองลัดมะยมนะคะทุกคนค่ะ
เออ
ทีนี้เราออกมา
ค่ะ
ครับ
อืม
เราก็เลยเป็นคำสร้อยเป็นบันเทิงศิลป์เออ
อ๋อ
เพราะว่าบ้านเราชอบหมอลำค่ะ
เอ
โอ
อกินไปบันเทิง
้
เอ
ไปแบบนี้แหละค่ะ
อ มันต้องอย่างนี้อะค่ะ มันต้องอย่างนี้
เออ
โอ้โฮเจ้าของร้านแซ่บขนาดนี้
ค่ะ
ผมว่าเมนูต้องแซ่บแน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มต้นกันเลยครับผม
ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ ส้มตำจะอร่อยต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบเลยนะคะ
อา
จะเป็นพวกมะละกออาหารทะเลน้ำปลาร้านะคะกุ้งกุ้งแห้งแล้วก็พริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ ค่ะ อันนี้คือจุดเด่นเลย
จุดเด่นเลยค่ะจริง
ครับ
ๆ จริง ๆ แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าวัตถุดิบที่อร่อยจะเริ่มต้องเริ่มต้นจาก อ่า ส้มตำจะอร่อย วัตถุดิบต้องเลิศ
นี
ต้องการคัดสรรขอ่งเราเนาะ
ใช
เอ่ อ
มะละกอต้องเส้นกรอบๆแบบนี
ใช่เส้นกรอ้บๆ หมูยอต้องเลิศนะพริกแห้งต้องเลิศอะไร
อา
นี่
หมูยออุบลด้วยไหมล่ะเอ
อย่างเงี้ย ใช่แล้วค่ะ
อ
อ่างั้นทีนี้มาดูเมนูบ้างค่ะ
นะคะ ใช
เจ๊ต๊อกแต๊กขาเมนูที่มาต้องสั่งเลย
่ อันนี้ เหลารวมค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เรายกทะเลมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะ
โอ้โฮ
เสิร์ฟแบบนี้จริงๆ
ค่ะ จริงค่ะ ที่ร้านแบบนี้เลย มีแซลมอน มีปูม้านะคะ
อืม
มีกุ้ง มีหอยแครงค่ะ
ผม
สี่อย่าง แล้วก็มีหมูยอนะคะ
โอ้โฮ
เหลารวม
คือจานนี้ผมว่าแชร์กันได้ สามถึงสี่ คนนะ
ประมาณปกติแล้ว สามอะค่ะ สามสี่ คนกำลังพออร่อยนะ
เออ
อื
คะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นถัดมา
ม
อันนี้เป็นเมนู
อืม
ขายดี แซลมอนกับปูม้า
ครับ
สองอย่างนี้จะเป็นแบบ เออใช
ขวัญใจคนจากทาง่ร้านเลยเนาะเออ
ใช่ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตำปูปลาร้า
อืม
เผ็ดแซ่บๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เจ๊ต๊อกแต๊กค่ะเมื่อ
ค่ะ
อืม
กี้ชิมไปแล้ว
อาเมื่อกี้ฝนแบบรอไม่
ค่ะ
จะต้องขอบอกรสชาตินิดนึงก่อน
ไหวไง อืม
มันคือชื่อร้านจริงๆ แล้วก็ชื่อรายการด้วย
ใช่
คือมัน
ใช่
อืม
แซ่บมาก
แซ่บมาก
อืม
ต้องบอกเลยถูกจริง
แต่ แซ่บแล้วมันนัว
มันนัว
มันจะมีความ
อืม
คือ
หวานนิด
ใช่ คือน้ำปลาร้าเราอ่ะ มันจะไม่ใช่อีสานจ๋า
ๆไม่ได้เค็ม
ครับ
ไม่ได้เค็ม แล้วก็จะหมิ่นแบบอีสานบ้านเฮาเหมือนอีสาน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคนอยู่กรุงเทพนี่แบบหลายคนนะคะ จะเป็นคนภาคกลางภาคอื่นมา
ค่ะ
อา
อืม
เราก็พยายามที่จะให้มันตอบโจทย์อย่างเงี้ย
อา
ครับ
ใช่ มันก็เลยเป็น
อาเราก็รู้ลูกค้าเราเนาะ
ใช่ ดูลูกค้า
แต่ต้องให้เรื่องความสดของแซลมอน
เออ
วัด ใช่ใช่ของ
แล้วก็เมื่อกี้ฝนกินข้าวเหนียวไปด้วย
ใช
ครับ
ทำไมข้าวเหนียวมันถึงได้นุ่มอย่างนี้
่ นิ่มข้าวเหนียวนิ่มนี่แบบนิ่มมาก
อ้าว
ใครอยากรู้เลยค่ะ เรามีสอนทำคลิปอยู่นะคะเออ
อา
ถามเราได้ บอกเลยว่านิ่มวางไว้เฉยๆพี่ผลสองวันก็ยังนิ่ม
อุ๊ย
สองวันยังนิ่ม
จริงสามวันก็ยังได้ เราไปความภาคภูมิใจเรานึ่งไปขายบิ๊กมอลเทนสี่พันห่อเลิศไหมล่ะ
โอ้
โอ
เลิศ
นึ่งไปจากบ้านเลยขนรถไปเลยจ้
้
เลิศ
า
อืม
ที่สุด อ่ะแต่เดี๋ยวขอมาดูอันนี้ต่อเลย
อืม
เขาบอกว่าให้ดูตำป่า
ตำป่าค่ะตำป่ากุ้งสุกจานนี้เลยนะคะ
ตำป่า
อันนี้มันเด็ดยังไงบ้าง
จานนี้กุ้งสุก
จริง ๆ อันนี้ถ้าเป็นตำป่าจริง ๆ อยู่อีสานจะต้องใส่หอยเชอรี่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ใส่อย่างอื่นแต่ทีนี้พอมากรุงเทพแล้วก็ดัดแปลง
อื
แล้วก็มาเป็นตำป่าใส่หอยดองใส่หมูยอใส่กุ้งสุกใส่หอยแครงก็ได้นะอะไรอย่าง
ม อ๋อ โอ้โฮ
ครับผม
เงี้ยค่ะ
สีแซ่บๆ
ใช่
อา มา
อัน
เลย
กันที่
นี้จะเป็นตำปูปลาร้าหมูยอค่ะ
อา หมูยอล้วนเลยเนาะ
อ๋อ
หมูยอล้วนจะออกหนุ่มๆหมูยออุบลไม่มีพริกไทยดำ
ครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นหมูยอแบบของใส่ตำแล้วก็ใส่ยำค่ะ
อา เมื่อกี้ผมยืนคุยกัน ทำไมเราไม่ใส่พริกไทยดำในหมูยอล่ะวันนี้
อืม
จริงๆมันจะทำให้แบบมันขมอะค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าความ คือจริงๆไม่อยากให้มันเราขายส้มตำเราอยากให้ส้มตำเราเด่น
อ๋อ
รสมันตีกัน
ใช่มันจะตีกันถูกไหมคะเชฟเออถูกไหมด้วย
อาเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่
เพราะว่า
คิดทุกรายละเอียด
อืม
คิดคิดเพราะว่าเราอ่ะเป็นแบบว่าเออคนชอบ
อ
อื
กิน
ม
า
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวจากสิ่งที่เราชอบด้วยนะพี่ฝน
ค่ะ นี่ก็เลยออกมาเป็น
ครับ
<laughs> ใช
จานอร่อยแบบนี้
่
ถัดมาตำ
อืม
ใช่แบบ
ปลาร้า
ใช่เนี่ยค่ะตำปูปลาร้ามันจะเด็ดดวงมากนัวๆกับขนมจีน
ได้สีแบบนี้เลย
ครับ
อันนี้คือ
สีแบบนี้เลยแบบ basic basic
อันนี้คือความ ความเผ็ดเบสิก
ใช่เผ็ด basic ไม่คือเผ็ดคนส่วนใหญ่ชอบกินรสนี้
อา
แต่สั่งได้
สั่งได้ติดครกได้สองเม็ดได้
อ
ครับ
ใส่พริกแบบไม่ใส่เลยได้อะไร
ืม อ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ื ม
อา
ประมาณแบบนี้
ก็คือไม่ได้แบบว่าเผ็ดอย่างเดียวคุณสามารถสั่งได้ตามใจชอบ
ใช่ ถูกต้องนะคะ
ครับ อามาดูตรงข้างล่าง ตำแซ เอ่อเหลาแซลมอนกันบ้าง
ใช่ เหลาแซลมอนเป็นจานแรกเลยค่ะติดหมูทอดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ใช่
เหลาแซลมอน
อันนี้เออโทษขอโทษค่ะนี่ค่ะเหลาแซลมอนกุ้ง
อา
อ๋อ เหลา
อาแซลมอน
ใช
แซลมอน
่ใช่กุ้ง
กุ้ง
มีสองอย่าง
สุก ใช่มีสองอย่าง
กุ้งนี่สั่งได้ว่าจะเอาสุกไม่สุก
สั่งได้เอาสุกได้เอาจนแบบว่าสุกจนตัวเหลืองเป็นตัวงอเด้งๆก็ได้มีนะลูกค้าน่ารักขอกุ้งสุกเป็นแบบงอเป็นสีชมพูก็
อา
อา
มีสีส้มก็มีแล้วก็
ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วผมได้ยินว่าจานนี้ก็ดังเนาะ ตำไทย
ตำไทยแซลมอนเหมือนกันหรือว่าตำไทยธรรมดา
ครับผม อา
แต่ว่าตำไทยธรรมดานี้จะสู้ข้าวโพดหมูยอไม่ได้ข้าวโพด
อะ
ฮะ
หมูยอจะขายดีกว่าค่ะ
ยังไงคะอาคุณจะ
ผมได้ยินขนาด
ข้าวโพด
ชิมอะไรคะ?
นี้ผมต้องชิมนี่ ผม
คันนี้ข้าวโพดหมูยอเหมือนพี่บุ๊ค
อ๋อ
ตำไทยอ่า ข้าวโพดหมูยอครับผม
ข้าวโพดหมูยอใช่
มัน เราต้องใส่มีทั้ง มันไม่ใช่ตำข้าวโพดปกติสิ
ใช
เพราะว่าเราใส่หมูยอไปด้วย
่ ใช
หมูยอ่ของเด็ดของร้านเรา
ใช่ของเด็ดค่ะ
เป็นไงคะพี่บุชขา
อืม
บอกรสชาติหน่อยว่าของเขาแซ่บไหมจานนี้
ข้าวโพด ข้าวโพดนี่แบบว่ากรอบแล้วก็แบบเต่งตึงอะค่ะดูจากด้านนู้นได้เลยมันจะแบบเต่งตึงมากใช่
อื ม ตึงไหมคะ?
ตึงมาก ข้าวโพดนี่คือตึงหวานนะครับ
ใช่ค่ะ
ตำไทยนี่ก็คือมีรสชาติที่แซ่บแล้วนะสำหรับ
ใช
อืม
ผมนะแล้วก็หอมมะนาวมากเจ๊
่
อา
ใช่มะนาวเราใช้มะนาวสดนี่ดูได้เลยค่ะ
ครับผม
จะถูกจะแพงมะนาวเราก็แบบแบบทุ่มไม่ห่วง
ไม่หวงของเนาะ
เห็นบอกว่าตำจานต่อจาน
ค่ะเราชอบ ตามจานต่อจานใช่
มะนาวบีบสด ๆจานต่อจานเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอาหารอื่น
ใช่
ๆ ล่ะคะ
ก็จะมีในเรื่องของหมูทอดมีลาบนะคะมีตับหวาน
ครับ
มีต้มแซ่บค่ะนะคะ
โอ้โฮ
อา
ก็ฝั่งนี้จะเป็นไก่ย่างไส้ทอดแล้วก็ไก่ทอดค่ะ
ค่ะ
ไก่ย่างมา
เห็นบอกว่าไส้ย่างนี่คือเด็ดมาก ไส้ทอด
อืม
ไส้ทอดขายดีขึ้นมาใหม่ๆอะค่ะอารมณ์แบบไปนั่งกินงานวัดไปนั่งกินแบบไม่มีวุฒิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ? อ๋อ
อืม
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสียบไม้มาให้เรียบร้อย
เปรียบหมายว่าความกินง่ายไงคะ
นี
อ
เออ่
อุ๊ยพูด
า
น้ำลายแตกพี่น้องขาเออ
มาขนาดนี้ น้ำลายแตกจริงค่ะ อยากรู้แล้วว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
นะคะ
เจ๊ต๊อกแต๊กขา
ร้านของเรานะคะอยู่ตรงเส้นตัดใหม่นะคะพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะนะคะชื่อร้านว่าเจต๊อกแต๊กและแซบนัวบันเทิงศิลป์นะคะสามารถค้นหาใน
ครับ
ไลน์ แมน ได้
ครับ
หรือว่าสามารถดูในคลิปในเพจเราได้เลยนะคะเราทำคอนเทนต์ตลอดนะคะทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ YouTube นะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ Facebook ค่ะก็จะเจอหน้าดิฉันอยู่ตลอดนะคะฝากไว้ด้วยนะคะฝากร้านของเรานะคะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะรับรองแม่ค้าเสียงดังไว้ไหนอ้อมอกอ้อมใจสุขคนนี้นะคะพี่น้องค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ฝากขนาดนี้คุณผู้ชมไปกินกันเยอะ ๆ นะคะ รับรองว่ามันแซ่บนัวสมชื่อร้านเขาจริง
ค่ะ
ๆ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊
ขอบคุณค่
ะ
ต๊อกแต๊ก โอ้ สนุนุกมากเลยวัน
ะ
อาส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขา
นี้
ใครที่กำลังมองหาสมาร์ตโฟนสวย ๆ ที่จอใหญ่แต่ว่ากล้องนี่ชัดมากเลย ราคาแค่ สองพัน นิด ๆ เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวมาชิมมอลลี่เค้กนุ่ม เค้กในตำนานกันว่าจะนุ่มขนาดไหน ตอนนี้พักแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า
โอ้โฮ สี Rose Gold แบบว่าแอบชอบมากเลยอะพี่ฝนราคา
อืมเห็นแล้วอยากได้เนาะ
อยากได้จริงๆ โอ้โฮ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องที่สองต้องเข้าแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะโทรไปเลย หนึ่งสี่สี่
ศูนย์
ศูนย์ นะคะ แล้ววันนี้ค่ะช่วยกันแซ่บนะคะ จากร้านมอลลี่เค้กนุ่ม
อืม
เค้กในตำนานค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาบอกว่ากินแล้วมันแบบนุ่มมากอะพี่ฝน
โอ๊ย
แล้วรสชาติเขานะน่าสนใจมาก
ค่ะ
มีถึง เก้า รสด้วยกันค่ะ
โอ้โฮ
แล้วชีสนมเนยเขาบอกว่าจัดให้แบบเต็มๆเลย
อืม
เนยแท้ คือทุกอย่างพรีเมียมมากๆ มีรสอะไรบ้างมาดูกันค่ะ
ค่ะ
อันแรกเลยคือตัวชีส
อืม
แล้วที่เห็นอยู่เป็นเชดดาร์ชีสด้วยนะ
นี่
ขูดมาให้แบบว่า อื้อฮือ เยอะมากเลยอะ
ขอชิมรสนี้ได้ไหมจ๊ะแพม
แต่อันนี้แหละที่แพมบอกอะเชดดาร์ชีสเลยพี่ฝน
อืม
อ่า แล้วเค้กของเขาอะคือมันแบบเล็กๆเนาะ ไม่ได้แบบเป็นเค้กที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นน่ะเราสั่งมาแบบหลายๆรสได้เลย
อื้อฮือ
แล้วเขาใส่ packaging ให้แบบนี้นะคะ ทั้งหมด แปด ชิ้นเนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้แบบรสอะไรบ้าง
อืม
แล้วอีกรสหนึ่งที่น่าสนใจมากก็จะมีมะตูมด้วยนะ
โอ้โฮ
อย่างเค้กมะตูมไม่ค่อยมีขายเนาะ
อืม
เออ แล้วก็มีเค้กลิ้นจี่ หรือถ้าใครชอบมะพร้าวเนี่ย อันเนี้ยก็ขายดีเหมือนกัน แบบเป็น Coffee Base ก็มีเหมือนกันนะคะ จะเป็นแมคคาเดเมีย แล้วก็เป็นอัลมอนด์อย่างเงี้ย
อืม อืม
คือทุกรสน่ากินหมดเลย
แล้วนุ่มมากจริง ๆ นุ่มสมชื่อเขา
เป็นไงบ้างอะ
นุ่มมาก ๆ เลยค่ะ ตัวเค้กนุ่ม แล้วก็ตัวที่ชีสที่เขาโรยมาข้างหน้านี่คือเขาให้แบบจัดเต็ม มันก็จะได้ความเค็ม
เนาะ
ๆ
คุณผู้ชมค่ะ แล้วเชื่อไหม อันเนี้ยคือสามารถส่งได้ทั่วไทยเลยนะ เพราะจริงๆแล้วเขาเป็น เอ่อ เค้กที่แบบ freeze
อ๋อ
เวลาคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยคือมัน freeze ถ้าคุณผู้ชมจะกินนะคะ ตรงกล่องเนี่ยเขาจะมีบอกเลย
อ๋อ ว่าอุ่นยังไง
ว่า อุ่นยังไง
อ
ใช่ ถ้าชือบแบบว่า
ม
feel เหมือนแข็งๆหน่อยอะก็คือออกมาจากช่อง
อืม
freeze กินได้เลย หรือถ้าอยากได้แบบนุ่มเลยนะ
อ๋อ
ก็แนะนำว่าให้ใส่ไมโครเวฟ สิบ วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
ง่าย ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลย แล้วให้ดูนิดนึงค่ะ แพคเกจจิ้งเขามีเปลี่ยนทุกเดือนด้วยนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย สามารถซื้อเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ได้
ค่ะสวยเลยกล่องทำน่ารักมากเลย
น่ารักมาก ใช่แล้วค่ะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ สอง หก หก ค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ
ค่ะ อา
แล้วลืมบอกได้ไงเนี่ยมีโปรโมชั่น
โปร
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่า
โอเคค่ะ ไปแจกกันนะ
ครับ
นี
โอ้โฮ อยากกินเค้กเชดดาร์ชีสนะคุณ
กินไปให้แล้วเมื่อกี้
น่ากินเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอ้
หวานๆเค็มๆชอบ
ครับ วันนี้ผู้โชคดีคือคุณ
อืม
คุณธีรยุทธ์ค่ะ
ครับผมไหนฝนโทรหน่อยจ้ะ
นี่เลยค่ะ
ได้เลยครับ
นะ
รับสายด้วยนะคะ วันนี้เราแจกเป็นเครื่องฟอกอากาศไปเลยอืม
ครับ เนาะอากาศอย่างงี้แนะนำเลย ต้องมีสักเครื่องนะครับผม
จริงค่ะ
อา
อ่า รอดูเนาะว่าจะรับสายหรือเปล่า ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อมา
อืม
อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ
รับสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธีรยุทธ์ค่ะ โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม
พี่ธีรยุทธ์อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่านนทบุรีครับ
นนทบุรี ส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าวันนี้โทรหา เพราะว่าเป็นผู้โชคดี วันนี้พี่รับไปเลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศจากสมาร์ทโฮม
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่
ครับ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อ
ะ
ครับผม
กลับไปนะคะสวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับและ
ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะ และตอนนี้นะครับข่าวสามสี่ก็รอเราอยู่แล้วครับสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอเราครับ
ช่วงที่สองรายการนะฮะมีนักแสดงจากมือปราบมหาอุดมาร่วมพูดคุยครับตอนนี้กำลังดูเดือดเข้มข้นมากๆครับ
อ่า อ่
เออ
รอชมได้ฮะ
าเดี๋ยวรอติดตามชมค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนของเราวันพรุ่งนี้
ครับ
อืม
ต้อนรับวันมาฆบูชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราไปกันที่
นี่เลยวัดอรุณค่
อ
โอ้โฮ
ะ แล้วเราใส่ชุดไทยด้วยนะ
ืม ค่ะ
อืม
บอกเลยว่าเราได้ชุดแบบเราได้รูปสวยๆ เยอะ
อา
อา
มากเลยอะ
ใช
เป็นประสบการณ์ที่ผมบอกเลย
่
Amazing มาก ชอบมาก
เนาะเพราะว่า
แล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ใช่ นักท่องเที่ยวไปเยอะ
อืม
เราก็ต้องไปเสียหน่อย
โอ้ ๆสองสาวสวยมากทุกคน
<chuckles> ไทยแลนด์เนาะ
อา
ติดตามชมได้พรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
ครับ แซ่บพาซ่าส์ สวัสดีครั บ
แซ่บ พลาซ่า